พี่รู้จักคนที่เติมเกมได้เยอะเท่าไหร่ผมอยากรู้
แฟนพี่เอง
เท่าไหร่ครับพี่ สูญเสียไปเท่าไหร่แล้วกับเกมนี้ ทำไงแฟนเราไม่รู้
หมดกับเกมนี้ไปครับประมาณ 30,000 ครับผม
ที่บ้านว่าไหม โอ้ย กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอเล็กศักดิ์นะครับผมคุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีไอเทมมานำเสนอครับเฮ้ยเดี๋ยวหาว่าผมขายของนะครับคือเขาไม่ได้จ่ายผมนะครับแต่ว่าผมจะเอามาแจกนะครับผมแต่ดูว่าด้านในมีอะไร1 2 3เฮ้ย ทันเบ้าทันเบ้าไม่ทันเดี๋ยวแกะให้ดูดีๆก็ได้นะครับผมซึ่งผมจะมาแจกเสื้อ Freefire ตัวนี้นะครับด้านหน้าก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะส่วนด้านหลังครับผมเป็นแบบนี้นะเพราะถ้าใครใส่ตัวนี้นะครับก็บอกได้คำเดียวว่าคุณคือ pro player แน่นอนเดินในงานเกมนี่อย่างเท่นะฮะผมจะมาแจกให้กับคนที่กดติดตามเราเท่านั้นนะครับผมกติกาก็คือกดไลค์กดติดตามกระทืบไลค์กระทืบติดตามรั่วรั่วรั่วแล้วคุณผู้ชมลงไปคอมเมนต์นะครับผมว่าทำไมถึงอยากได้เสื้อตัวนี้นะครับผมขอฮาๆนะครับผมถ้าใครที่ฮาที่สุดก็เดี๋ยวผมติดต่อไปส่งของรางวัลให้ทั้งหมด1ตัวนะครับผมแล้ววันนี้นะครับช่อง TMP ของเราได้รับเกียรติให้ไปงานเกมนะครับผมซึ่งจะรวมเหล่าเกมเมอร์นะครับผมในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเกม Free Fire PUBG ROV คือทุกเกมมาหมดเลยนะครับผมที่เป็นคนดังๆเนาะคุณผู้ชมอาจจะเห็นนะครับผมว่าผมอะสุ่มของในเกมทุกวันเลยแล้วผมเติมเงินไปเท่าไหร่ ผมเติมเงินเกมเดือนหนึ่งอะประมาณ 20,000 นะผมทุกเดือนครับ What? แล้วผมอยากรู้จริงๆว่า คนดังที่คุณผู้ชมรู้จักอะเขาเติมเงินกันคนละเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราไปงานกันดีกว่านะผมรีบนะฮะตอนนี้ก็สายแล้วครับผมไป
ชื่อ ninjo ครับผม
อีโวแผนดีครับผม
แนะนำตัว
เคครับ
ชื่อแพนด้านะครับ ชื่อจัสมินนะคะจัสมิน Channel ค่ะ
ผมมาใช้นะผมจากเพจมิบูเกมเมอร์นะครับผม
พิโชไอทีครับไชนี่เอ็กดีครับผมโดซี่ซีซี
สวัสดีครับผมดีเอ็นแคทครับผม
CGG ครับ CGG ครับ
เขาคือเต๋าตุ๋ยมะตองในตำนานของเราเนี่ยเองครับ
ประมาณ 2 เดือนครับ
ก็ตั้งแต่เซิร์ฟเปิดครับน่าจะเกือบปีแล้วครับ
เล่นมา5-6 ปีแล้วครับ
โอ้ตั้งแต่เซิร์ฟยังไม่เปิดนะครับคือเป็นคนพัฒนา
ใช่ครับ Freefire เล่นตั้งแต่กุมภาจนเดือนนี้น่าจะ8 เดือนปะ
8 เดือน
8 เดือน
ใช่ใช่ใช่ก็ได้ครับ
น่าจะร่วมปีแล้วครับผมเล่นมา2 ปีแล้วครับผม
เล่นมาประมาณ9 เดือนครับ1 ปีครับผม
โอ้โหมึงจริงจัง
ไม่ถึงปีครับ
ไม่ถึงปีมึงนับมาเยอะเลย
หมดกับเกมนี้ไปครับประมาณ 30,000 ครับผม
โอ้ยเล่น2 เดือน 30,000 นะฮะ
คือนี่เขารีบมากเลยนะแบบว่า
ใช่
ต้องแบบว่ามี skin มีปืนมีอะไรดีๆใช่ไหมเราเลยเติมเยอะขนาดนี้
โอ้มันต้องมีครับพี่
ที่บ้านว่าไหมอยากรู้วันนี้อยากรู้
ที่บ้านไม่ว่าครับเพราะว่าไม่รู้ครับ
อ๋อถ้ารู้นี่หัวแตกนะหลังจากดูคลิปนี้ก็รับกรรมเตรียมตัวแก้สถานการณ์ตัวเอง
ขอบคุณโจมากครับผม
ประมาณ 30,000
เฮ้ยเติมน้อยจัง
เขาเรียกว่า
สายฟรี
สมมติว่าที่บ้าน
สายประหยัดนะฮะ
ใช่สายประหยัด
ที่บ้านไม่เห็นที่บ้านไม่เห็นไม่มีใครรู้เลยใช่ยอมรับมา
แฟนไม่เห็นพ่อแม่ไม่เห็น
ไม่ครับผมส่วนมากจะสายฟรีสายประหยัดครับ
โอ้โห
เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
อยากได้ก็ซื้อ
ขออนุโมทนาบุญกับหลวงพี่ด้วยครับเป็นคนดีมาก
ไม่เยอะครับ
ประมาณ
200,000
200,000 บาทนะฮะ
ดอลลาร์ครับ
โอ้โห เองก็เป็นเพื่อน GM แล้วล่ะใช่ไหม
ผมเป็นลูก GM เลยครับ
โอ้โห
GM นี่คือแบบคลอดผมมาเลย
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะ
ใช่
ทำไมกูเจอแต่คนหญิงขิงนะวันนี้ครับขอบคุณน้องแชมป์มาก
ขอบคุณครับ
แต่ว่าก็ผมก็เป็นคนจัดงานนี้นะครับที่จริงแต่ว่าผมไม่ออกตัวนะแต่ว่าผมเป็นคนจัดที่จริงแล้วอันนี้สาระเลยไม่ตลก
นี่คือพี่ที่มางานน้องเหรอ
ใช่ครับผม
ตื่นเต้นไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ Freefire ที่จัดเองหมดเลยข้างใน
ใช่ครับ
นี่โม้ได้ใครมาเนี่ย
เป็นเจ้าของเองขนาดนี้เราเติมเงินบ้างไหมฮะ
เติมเงินบ้างไหม
เติมนะครับ
ปกติเติมเงิน Freefire ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเท่าไหร่
ครึ่งล้านนะครับครึ่งล้านนะครับ
นี่กูอยู่กับเจ้าสัวแพนด้านะครับผมสาวๆติดต่อได้ไหมโสดไหมตอนนี้โสดไหม
โสดครับ
ถ้าจะรับสาวๆนี่ กี่คนดีครับรับได้กี่คน
อุ้ยแต่ที่บ้านมี100 กว่าคนแล้วนะ
ที่บ้าน100 กว่าคนแล้วไม่พอ
ต้องต่อคิวแน่แบบนี้
โอ้โหเอ็นี่มันใช้ได้จริงๆขอบคุณมากครับแพนด้า
เอาจริงก็6 หลักแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
6 หลักนะครับ
น่าจะประมาณ200,000 ต้นๆ
โอ้โห คือทุกคน8 เดือนนุ้ยคนอื่นเขาใช้เวลาประมาณ2 ปีในการเติมเงินเป็นแสน
นี่ยอดมากใช่
อันนี้แล้วคือเราเติมย้อนหลังมาเนี่ย
ไม่คือทุกคอลเลกชันเราต้องมีไง
เราสายแฟชั่นนะครับผม
ไม่งั้นของมันต้องมีมันก็ไม่มีหรอก
มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงน้องๆที่เป็นกำลังเป็นสายเติมตอนนี้อยู่บ้าง
ถ้าเติมซื้อแล้วมันมีความสุขก็เติมซื้อไปค่ะไม่ต้องคิดมาก
นี่ครับผม
สนับสนุนเกมด้วย
ต้องครับผมโอ้สุดยอดมากขอบคุณจัสตินมากครับครับน่ารักมากเลย
ถ้าพูดไปบ้านจะแตกไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่บ้านไม่ดูที่บ้านไม่ดู
ก็น่าจะแบบว่าเกือบแสนแล้วเหมือนกันนะแค่บางกิจกรรมนะแบบที่ไม่ให้สุ่มในตามเว็บไซต์อ่ะผมหมดไปเป็นหมื่นเพชรผมไม่ได้
ตัดทิ้งฮะเดี๋ยวทีมงานเห็น
กลัวคลิปนี้เดี๋ยวแม่เห็นนะผม
เอาแบบว่าแม่ไม่เห็นสัญญาไม่มีใครแชร์ให้
ปิดให้นะปิดให้
เกือบหลายแสนอยู่ฮะ
เติมเยอะถึง200,000ไหม
ว่าจะไปจะเพิ่งไปจำนำบ้านมาอีกครับ
อันนี้เราเติมไปถึง200,000ไหม
โอ้ไม่ถึงครับผมแสน
ประมาณ100,000นะครับผม
มันต้องมี
ใช่เนี่ยคำนี้แหละเจ็บกันมานักต่อนักเลยฮะ มีอะไรจะฝากถึงน้องๆสายเติมบ้างอยากรู้
เติมเยอะๆครับเกมจะได้รวยๆครับ
แล้วตัวลงมีอะไรเนี่ย
ก็เฉียดหลักแสนนะครับ
หลักแสนนะครับผม
เติมไปก็เฉียด
แสนเหมือนกัน
ได้ประมาณ150,000ได้อะ
150,000ได้ครับผม
อยากจะทราบว่าเติมเงินยังไงไม่ให้แฟนจับได้
อ่ะ
มีป่ะ
มีดิก็ไม่มีแฟนไง
โอ้ยโปรโมทอีก
เติมเฉยๆครับโสด
เฮ้ย ไปอยู่ด้วยกันเลยครับผม เอาละครับผมเข้าวิวาห์ทั้งคู่ฮะพวกพี่เล่นเกมกันหรือเปล่าครับขอถามหน่อยครับ
ไม่เล่นเลย
จบแล้วพี่รู้จักคนที่เติมเกมได้เยอะเท่าไหร่ผมอยากรู้
แฟนพี่
เท่าไหร่ครับพี่
ไม่รู้แต่นางแอบนางชอบแอบเติมแบบว่ารู้ตัวอีกทีนึงเห็นมันหักมาในมือถืออะหักทีละ1,000 2,000นี่เอาไปซื้ออะไรอะเติมเกมหรอ
ของคนนี้1,500 2,500
จับได้
แล้วเราจัดการยังไงเวลาแฟนเติมเงินเยอะๆอย่างเงี้ยฮะ
ก็บอกว่าถ้าเธอเติมเกม1,000ใช่ไหมเธอต้องซื้อของเขาอีก1,000ถ้าเธอเติม 3,000 เธอต้องซื้อของให้เขา3,000อันนี้วันนั้นนางเติมไป 7,000 ซื้อรองเท้ามาให้เลย2 คู่
โอ้โห
จริงๆได้ น่ารักมาก ไม่เข้าใจว่ามันต้องเติมขนาดนั้นเลย
ขออนุญาตคัดครับผมเดี๋ยวแฟนผมเอาไปทำตามครับ ให้น้องปิ่นแนะนำตัวหน่อยว่าเป็นใครอย่างไรบ้าง น้องปิ่นเป็นแฟนเต่าครับผมจบครับ ทำไมบทพูดเขาน้อยครับผมจ้างมาถูกครับผม ผมอยากรู้ว่าถ้าเรารู้ว่าแฟนเราเติมตังค์เยอะเนี่ยเราจะจัดการกับเขายังไงครับ
เราทำอะไรไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราก็เติมเหมือนกัน
เติมมาเท่าไหร่แล้ว
น่าจะแสนนะแสน
ก็เยอะมากเลยนะรู้ตัวไหมเนี่ย
พี่เล็กเติมเท่าไหร่
พี่ก็ เท่าๆกันนั่นแหละ กำลังไล่ตามไปติดๆเป็นกำลังใจให้คนที่เป็นสายเติมเหมือนเราหน่อย
ถ้าเราอยากได้ของดีๆนะคะเราก็ต้องเติมนะคะทุกคนถ้าเราไม่เติมเราก็ไม่ได้นะคะปืนเราสู้ใครไม่ได้เลยถ้าเราไม่มี skin
แล้วชุดล่ะชุด
ชุดด้วยแบบชุดต้องสวยนะคะแบบต้องสวยที่สุดแล้วชุดเราต้องมีทุกชุด
โอเคครับผมสรุปแล้วคู่นี้เขาอยู่กันได้ครับผมคนนึงก็ไม่โกรธอีกคนนึงก็เติมเหมือนกันนะผมเต๋าเนี่ยเล่น Freefire มานานแค่ไหนแล้ว
ปีหนึ่งครับ
เกมเปิดมา2 ปีเล่นปีเดียวเหรอ
ปีเดียวก็พอแล้ว
โอ้โหอยากรู้ว่าเล่นมาปีนึงเนี่ยหมดไปเท่าไหร่แล้วสูญเสียไปเท่าไหร่แล้วกับเกมนี้
เอาแบบจริงหรือปลอม
เอาแบบว่าจริงๆแล้วกัน
ประมาณ200,000ประมาณ200,000
เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นะไม่ถึงมาแตงครึ่งคันเลยไม่ถึงถือว่าเติมน้อยมากนะคุณผู้ชมครับไปขอฝากอะไรหน่อยว่าเวลาที่เราเติมตังค์เนี่ยทำไงให้แฟนเราไม่รู้ ไม่อยู่ ทำไงให้แฟนเราไม่รู้
ผ่าน KBank
เติมผ่าน KBank แล้วเขาไม่เห็นเหรอเขาไม่เห็นสลิป
ลบทิ้ง
ลบทิ้ง
เราก็ต้องมีสูตรนิดนึงดิพี่
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวปิ่นดูจบแล้วเดี๋ยวปิ่นจะไปเช็คแล้ว KBank
ลบไปหมดแล้ว
ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับวันนี้เกมเมอร์ของเราก็เรียกได้ว่าเติมเงินกันเยอะพอสมควรนะครับแค่พวกเราเองอ่ะแค่พวกยูทูบเบอร์พวกเราคนดังๆทั้งหลายทั้งปวงอ่ะเติมเงินกันเดือนนึงก็เกือบล้านแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็มีเรียกว่าเป็นเด็กขับรถของผมด้วยนะหน้าตาคุ้นๆมะ ใครครับเนี่ย โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเต๋า ลาคุณผู้ชมให้หน่อย
มองทางมองทาง
ไม่ไหวครับพับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน